ผู้สูงอายุ ใหม่ล่าสุดวันที่ 10 มีนาคม 2568 ได้ 7 ข้อนี้รับเงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม สำหรับผู้สูงอายุที่มีได้ 7 ข้อนี้ครับ คุณจะรับเงิน 1,000 บาทเป็นเงินสดในวันที่ 10 มีนาคม 2568 นี้มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้เงินในครั้งนี้ครับ โอเค เรามาเริ่มกันไปทีละข้อเลย เริ่มที่ข้อที่ 1 ครับ ข้อแรกเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทย สัญชาติไทยไม่พอครับ ต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นคนสัญชาติไทยแต่อายุยังไม่ถึง 60 ปีเนี่ยจะยังไม่จัดว่าเป็นผู้สูงอายุนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือข้อมูลจากทางภาครัฐเลยนะครับ ซึ่งเป็น มาตรฐานนะครับทางสังคมไทยเรา ที่กำหนดว่าอายุ 60 ปีเนี่ยจัดว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับ ดังนั้นเนี่ย หากว่าคุณเป็นคนสัญชาติไทยและมีอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ ก็ผ่านข้อที่ 1 แบบง่ายๆ สบายๆ ไปเลย ข้อที่ 2 ครับก็คือหากว่าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่แน่ใจครับว่าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคุณจะได้ เบี้ยผู้สูงอายุหรือเงินตรงนี้หรือเปล่า บอกเลยว่าคุณสามารถได้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคุณก็สามารถได้เงินตรงส่วนนี้ได้ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่ รัฐ ตั้งใจจะให้กับประชาชนคนไทยนะเป็นสวัสดิการของรัฐสำหรับผู้สูงอายุดังนั้นเนี่ยสามารถได้ร่วมกับ ตรงส่วนของเงินตรงนี้ได้นะครับ ดังนั้น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้ การมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย มีผลทำให้ไม่ได้เงินในครั้งนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้สำคัญมากๆ การที่คุณ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ก็จะทำให้คุณได้เงินตรงนี้ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ เพราะว่าคุณอาจจะลงทะเบียนแล้วไม่ผ่าน ก็ยังสามารถได้ เงินตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือข้อที่ 2 ครับ มีอยู่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้ ก็คือไม่มีผลทำให้ไม่ได้เงินนะ ข้อที่ 3 ครับ ได้เคยไปลงทะเบียนรับเงิน เบี้ยผู้สูงอายุ ผมใช้คำว่าเคยนะ คุณสังเกตคำว่าเคยไปนะครับ เคยไปหมายความว่าคุณได้เคยไปลงทะเบียนแล้ว หากคุณเพิ่งไปลงทะเบียนนะครับ แล้วผลยังไม่ประกาศเนี่ยจะยังไม่ได้นะ จะต้องเคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วผ่านด้วย คือจะมีการประกาศผลนะครับ สถานะการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุว่าผ่านหรือเปล่า หากผ่านครับ สถานะคุณผ่านเนี่ยก็จะ ได้เงินนะครับ โอเค นี่คือข้อที่ 3 คือต้องเคยลงทะเบียนแล้วสถานะการลงทะเบียนเนี่ยจะต้องเป็นผ่านเท่านั้น หากสถานะไม่ผ่านเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยฝากทุกท่านด้วย นะ โอเค ข้อ 3 ครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน หากในเดือนก่อนหน้านี้คุณได้แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในระบบของการรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้ว หากว่าคุณอยู่ในระบบนี้ก็หมายความว่าคุณจะได้เงินต่อเนื่องทุกๆเดือนเลยนะครับ จนกว่า คุณจะ จากลาจากโลกใบนี้ไปนะครับก็จะได้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นสวัสดิการที่รัฐสนับสนุนให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในประเทศไทยของเรานั่นเองครับอันนี้ก็คือเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนนี้มาก่อนก็จะได้ในเดือนมีนาคมด้วยนั่นคือข้อที่4ครับ ต่อไปข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยคุณจำได้ไหมตอนที่คุณไปลงทะเบียน ที่เงินเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้เนี่ยคุณเอาบัญชีอะไรไว้ให้กับทางภาครัฐธนาคารไหนจำได้หรือเปล่าจำให้ได้นะครับว่าบัญชีนั้นเนี่ยเป็นธนาคารใด เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหากคุณจำไม่ได้จะมีผลนะครับจะทำให้คุณไม่รู้ว่าเงินมันไปเข้าที่ไหนนะเพราะว่าเงินเนี่ยจะเข้าให้บัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนไปลงทะเบียน คุณลงทะเบียนไว้กับบัญชีธนาคารไหนนะครับเงินก็จะ โอนให้คุณเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย ฝากกับทุกท่านด้วยให้จำบัญชีให้ดีนะครับแล้วข้อสำคัญเนี่ยก็คือคุณต้องจดจำให้ได้ ว่าบัญชีคุณนะครับ มีการปิดใช้งานเผลอปิดไปหรือเปล่าถ้าเผลอปิดใช้งานเนี่ยคุณต้องรีบไปแก้ไขนะครับโดยเอาบัญชี อันใหม่เล่มใหม่นะครับไปส่งให้กับทางภาครัฐหรือว่าบัญชีถูกอายัดอะไรพวกนี้ไปส่งกับทางภาครัฐที่ตอนที่คุณไปลงทะเบียนนั่นแหละไปแจ้งว่ามีการปรับเปลี่ยนบัญชีครับอะไรอย่างเงี้ยมีการปรับเปลี่ยนบัญชีค่ะอะไรแบบนี้ครับให้เรียบร้อยเพราะว่าต้องมีบัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางรัฐตอนลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุต้องยังคงเปิดใช้งานในปัจจุบันและมีเงินหมุนเวียนตลอดทำให้เงินสามารถเข้าได้นี่คือข้อ5ข้อที่6ครับตรงนี้เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับข้อ6เนี่ยก็คือต้องมีอายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ 1,000 บาทหลายๆคนสอบถามกันมาเยอะว่าทำไมฉันไม่ได้ 1,000 บาทมันเกิดด้วยสาเหตุเดียวเลยครับคืออายุคุณยังไม่ถึง90นะเพราะว่าคนที่90ปีขึ้นไปเท่านั้น ที่จะได้นะผมต้องอธิบายแบบนี้คุณถึงจะเห็นภาพนะครับดังนั้นเนี่ยต้องอายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาทเพราะจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตามอายุครับได้ตามขั้นบันได ยังคงเป็นขั้นบันไดและตามอายุ ในกฎเกณฑ์แบบที่ล่าสุดอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยหากคุณมีอายุ90ปีในตอนนี้นะครับหรือว่าคุณดูเผื่อญาติคุณปู่ย่าตายายของคุณนะฮะที่อายุ90ปีอยู่ หรือมากกว่า90ปีเนี่ยก็จะได้ 1,000 บาทนะแต่หากยังไม่ถึง90ปีครับจะได้เป็นเรทตามขั้นบันไดครับเป็นเรทนี้เลยก็คือเริ่มต้นที่อายุ60หากอายุ60ถึง69เนี่ยจะได้600บาทหากอายุ70ถึง79จะได้700บาทหากอายุ80ถึง89จะได้800บาทหากอายุ90ปีขึ้นไปครับจะได้ 1,000 บาทดังนั้นครับตรงนี้สำคัญมากๆคุณอายุ90ปีขึ้นไป ถึงจะได้ 1,000 นะถ้าเกิดว่ายังไม่ถึง90ปีครับจะได้เป็นตัวอย่างเนี่ยผมให้ดูตัวอย่างนะอย่างเช่นอายุ60ปีเนี่ย ก็จะได้600 68ปีได้600 70ปีครับ700นะ76ปีได้700อายุไม่ถึง80อย่าง79เนี่ยได้700อายุ80ปีได้800ครับ85ปีได้800อายุไม่ถึง90ปีอย่าง89ได้800อายุ90ปีครับก็ได้ 1,000 นะ93ปีได้ 1,000 103ปี ได้ 1,000 นะครับโอเค นี่ก็คือเป็นแบบนี้เลยนั่นเอง ก็จะได้ 1,000 บาทตามนี้ โอเคนี่คือข้อที่ 6 ครับ ต้อง 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาทนะครับแล้วต่อไปข้อที่ 7 ครับคนที่รับเงินเนี่ยจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะหากคุณมาดูแล้ว ผู้สูงอายุเสียชีวิตไปนะครับหลายปีแล้วนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้นะจะได้สำหรับคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นนะครับหากว่ามีการเสียชีวิตไปก็จะไม่ได้ นะตรงนี้ฝากกับทุกท่านด้วยนะครับข้อนี้ ก็ต้องยังคงมีชีวิตอยู่ถึงจะได้ครับหากมีการเสียชีวิตไปกระทันหันเนี่ย ก็จะยังไม่ได้นะครับโอเคแต่มีเงื่อนไขนะถ้าหากเสียชีวิตในช่วงระหว่างก่อนจะถึง มีนาเนี่ยก็คือ1ถึง10 1ถึง9มีนานะครับ ในเดือนนี้ก็สามารถมีพยานรับรอง2คนไปเอาเงินในรอบล่าสุดในปีที่เสียชีวิตได้ เช่นเสียชีวิตในอายุ 150 ปีอย่างเงี้ยก็จะได้ 1,000 บาทในเดือน มีนาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคจะเป็นไปตามนี้นี่คือ 7 ข้อ ที่บอกเลยว่าถ้าคุณได้ 7 ข้อนี้ก็รับเงิน 1,000 บาทไปเลยครับในวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 รับไปเลยเงินจะทำการโอนครับเป็นเงินสดโอนเข้าในบัญชีที่คุณได้ให้ไว้ตอนไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุคุณให้บัญชีไหนไว้รัฐจะทำการโอนเงินให้คุณครับในบัญชีนั้นคุณก็สามารถไปกดเงินสดนะครับออกมาใช้ได้เลยนะครับเงินจะเข้าตามจำนวนขั้นบันไดที่เล่าให้ฟังไป นะโอเคนี่ก็คือ ต้องฝากทุกท่านเอาไว้ด้วยครับนี่ก็คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่านครับสงสัยในส่วนไหนอยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมอะไรครับพิมพ์มาสอบถามก็ได้แล้วก็ ในส่วนตรงนี้เนี่ยหากคุณเป็นผู้สูงอายุนะครับบอกเลยว่าคุณมีโอกาสจะได้เงิน 10,000 บาทด้วยใน เดือนมีนาคมนี้นะครับมีคลิปที่อธิบายไว้ว่าต้องผ่านอะไรบ้างถึงจะได้เงิน 10,000 บาท สามารถไปดูได้นะครับในวันที่ 28 นี้เนี่ยจะได้ เงิน 10,000 บาทด้วยจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้ไปดูคลิปนั้นหลังวิดีโอนี้